ไม่เป็นไรละ โอ้โห มันล่องหนอยู่มันหายตัว
มันไม่ตัดเค้นน่ะ
ไอ้ป้องป้องป้องอย่าอย่าอย่ามันจะโดนมันจะโดนมันจะโดนเผากูตายมันจะโดนเผากูตาย easy
Easy
easy easy <laughs> อ่าอ่าอ่า
เลื่อนก่อนนะเลื่อนก่อนนะเลื่อนก่อนนะไม่ผิดนะ
เอ้ย ใหญ่ได้ใหญ่เพื่อนกูเลือนแค่นั้นแหละใหญ่เพื่อนกูเลือน
เละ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 
เยี่ยบอยเบคอนเนาะมึงอะ
ไว้มาอีกแล้ว
เฮ้ยป้องบอยเบคอนจะเอากูแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยใครในผลมังกรเนี่ย กูสับสนเผากูโดนกูสับสนตาบุ๊ก
อะไรเนี่ย กีตาร์หรือ
ตายเถอะ อุ้ยเผามันเปิดได้ไวยังวะแม่งขั้น
เปิดเผาได้อีก
ขั้นสิบนั่นเนี่ย กูรู้ทรงเลยแม่งเปิดเผาได้ไวขนาดนี้
เผามันเปิดได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ขั้นสิบมันแป๊บเดียวก็เปิดได้แล้วขั้นสิบอะฆ่าคนหนึ่งก็เกรดเต็มแล้ว
โอ้ยคันสิบแน่เลยกว่าเนี่ย
ก็ใช่มันขั้นสิบ
ว้ายมัน เฮ้ย อะไรเนี่ย กด skill ทันวะ กูสวนมันตอนไหนมันก็กด skill ตอนนั้นอะอะไร อะไร น่าเห็นไหม
แล้วกูลาน
ไม่ใช่นี่หว่านี่มันออกมากูโดนอยู่แล้ว
แล้วกูลัน
ตายยัง มึงมึงลานใช่ไหม
เฮ้ยยิงโดนยิงโดนยิงโดน สกิดก่อมันอยู่อะ
คิวสายฟ้าช่วงนี้มันโดนยากจังวะ มันโดดเนื้อเหรอ
เฮ้ยก่อมันแตกก่อมันแตกโอ้ยแม่งเอ้ยทำ damage แล้วก่อมันเพิ่มแล้ว ไอ้ป้องอย่าอย่าให้มัน skill โดนเรานะก่อมันจะเพิ่ม น่าไงโคตรเหลี่ยมอ่ะกูรู้กูรู้เออเทคนิคการเล่นแม่งแล้ว เอ้ยเราฆ่าพระเราฆ่าพระเลือดป้อง สวย ใครฆ่าได้ใครได้พระ
ประตูมันมันโ
อืม อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า ไอ้ป้องมีกีตาร์บูมไหมมีกีตาร์บูมแม่งเปิดเผายัง
มึงเชิญเข้าไปคนเดียวเลย มี
เอ้าทำไมกูเข้าวะ
เอ้า เราเข้ามาได้ไง ไม่ skill มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ถ้าควรใช้กีตาร์บุ๊กอะกีตาร์บุ๊กมันจะได้กินเกียร์เวลาเดินเออเดินออกประตูมาเราจะได้ skill X กีตาร์บุ๊ก
อัน
ที่ผ่านแล้วเผากูหมด
โดน แปลงร่างได้แล้ว
เผามันยังไม่หายเลยอะไอ้เหี้ยขั้นสิบ
ไม่พอมันหายช้าจังวะ
เนี่ยเนี่ยมันเกรียนอะมันกูชอบกูเกลียดไม่ใช่ชอบพี่ไอ้เกลียดตรงนี้แหละ
กูก็ขั้นสิบทำไม หัวมันเกรียน มันล้นโพด ทำไมไม่โดนวะ
ต้องไปช่วยต้องไปขอมือพี่เองมาแล้วบ้าง
สวย
เอ้ยเอ้ยมันมันเลื่อนเลื่อนมันลดอยู่
ว้ายสมน่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ ไอ้ป้องป้องมึงไปยืนอยู่ตรงประตูว่ะกดไปกดไปกด skill X กีตาร์บุ๊กอะมึงถือมึงไปยืนมึงไปยืนตรงนี้อยู่ประมาณแถวๆเนี้ยแล้วก็ถ้ามันออกมากด skill X กีตาร์บุ๊กนะ นั่น
ตาย
มันจะเอากูแล้วเนี่ย มันมีเหี้ยนึงอะไอไอไอบังเนี่ยมันมันเล่นไม่เป็นอะมันชอบเดินไปใส่ skill มันอะ มันก็จะได้เกาะทีเนี้ย พอมันได้เกาะแล้วมันก็จะเกมมันก็จะยื้อ เหี้ยสงครามมันโคตรนาน โอ้โหตาย
อ้น
พี่ต้องบอก easy ด้วย
เบียม
อะไร
ให้กูหยิบผลน้ำแข็งแล้วมาล็อกมันให้ไหมเอาไหม
โอ้แล้วผลสปิริตมึงอะ
เออว่ะ ตายไปดิมึงฆ่ากูเหรอ
มันอยู่นี่โอ้ skill เดียวห้าพันไอ้สัส
ไอ้นี่มันโคตรเลือนเลยนะเว้ย
มันไม่เต็มหรอกไอ้พวก
ของมันหายยัง
กูรู้ทรงแม่งเด็กไทย เฮ้ยเผาหายเผาหายป้องเผามันหายแล้ว เอายังไม่หาย
อืม
แล้วเมื่อกี้ใครเลื่อนโลวะ
หายใช่ไหมยังไม่หาย มันอยู่นานจังอะ โอ้ยกูยังเป็นหวัดอยู่
ไอ้เหี้ยเผามันกว่าจะหายไม่ใช่พุ่งพูดว่าตีกับมันจนถึงพรุ่งนี้มันก็ไม่หายหรอกเผา
หายอยู่
มันต้องเล่นโมจิอ่ะ เผาเผาเจอเผาปังเล่นโมจิ
ไปหยิบโมจิมาดิ
กูไม่ได้เล่นสายผล
อืม แสบ
มันล่องหนแล้วก็เขียนน่าไง เอ้ากูมาได้ไงเนี่ย ไอ้สัตว์อย่าให้กูหนี อย่าให้กูหนีนั่นแหละ อย่าให้กูหนีอย่าให้กูหนี <laughs> ร้อนเชียว ให้เปิด พี วี พี วะ
ไหนบีม
กูว่าจะเลื้อนซะหน่อย
Easy bro
งั้นยังไงเป็นบรูวะ อ๋อ มันเขียนว่าบรู เวลพันหก โคตรห้าวอะ แม็กซิลาบไอ้เหี้ยชื่อโคตรลาบอะ <laughs> มันแอปแล้วแม็กแม็กซิแลบวะ
ไหนมึงแอบกินลาบกูฆ่ามึงแน่
อ่า อ่า เฮติ้งบุตต้า
ลีด อะไรวะ
โบ โบแคท
มันตายเหรอ
ไม่ไม่มันวิ่งมันวิ่งเข้า safe zone
วายแพ้ภาพเหมือนเดิมแหละ
bad player
ไอ้กระจอก
โอ้โห มันบอกว่าเราเป็นเป็นผู้เล่นที่แย่ว่ะมันไม่ดูตัวเองเลย
bad player ออกนะ โอ้กูจะได้ผลบิ๊กมัมนะแต่
<laughs>
มันเล่นยากอะดิ ไม่ไม่อาจจะเป็นเพราะกู กูเจอเผาปลาก็ได้
กูอยากไปเปลี่ยนไปเผาป่าชิบหายเลยตอนเนี้ย
งั้นกู เผานั่นแหละดีแล้ว
ดีเหี้ย
อุ้ยเผาสกายมันดีสุดแล้ว
มันไม่เท่ มัน พี วี พี ไม่ดี skill stun มันอะมันเดินออกได้อยู่
อ๋อ
โอ้โห
แต่ตอนกูเอาไปพีพีมันดีนะ
ไม่ อ๋อก็ดีแค่มึงไงไม่ได้เดียวกู เอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่จะเป็นคลิปอะไร ก็รอติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ